วันนี้เราจะมาตัดผ้าถุงผืนนี้ให้ดูนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมาตัดชิ้นหลังออกมาก่อนนะคะ โดยการกำหนดความยาวแล้วก็ตัดผ้าส่วนเกินทิ้งไปก่อน แล้วก็มากำหนดชิ้นหลังออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะได้มาจากรอบสะโพก รอบสะโพกจริงบวกหลวม1นิ้ว หาร2นะคะ เพราะว่าอันนี้ชิ้นหลังก็คือเป็นซิปข้างนะคะ ไม่มีกลางหลัง หาร2เราก็จะได้ออกมาที่56เซนนะคะ ไม่รวมตะเข็บเผื่อเย็บนะคะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าบนล่างแบบนี้ จากนั้นเราจะวัดจากด้านบนลงมา20เซนนะคะ แล้วก็ ขีดตรง ตรงนี้จะต้องได้56เซนไม่รวมตะเข็บนะคะ ย้ำว่าไม่รวมตะเข็บ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นกรอบยาวลงมาถึงชาย56เซนทั้งบนและล่าง จากนั้นตรงชายวัดเข้ามาข้างละ3เซนตีสอบ ยิงขึ้นไปหา เส้น สะโพกนะคะ ต่ำกว่าเส้นสะโพกประมาณ5เซน เราก็จะได้ความสอบของชายผ้าถุง ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง จากนั้น มาดูกันที่ เอวนะคะ เราวัดกึ่งกลางผ้า จากนั้นเราก็จะมาตีสอบ ใช้ไม้โค้งนะคะ ตีสอบด้านข้าง ตีสอบนี้ได้มายังไงนะคะ เราก็ต้องใช้รอบเอวจริง เอวจริง 35.5 บวกหลวมจีบนะคะ บวกหลวมจีบเท่าไหร่ บวกหลวมจีบเข้าไปประมาณ 6 เซนนะคะ ก็คือรอบเอว 45 เซน บวกเข้าไปก็จะได้ที่ 51 เซนนะคะ แล้วก็ตีโค้งเข้า บางคนอาจจะงงว่าคืออะไรยังไงนะคะ ก็คือ เอว 35.5 นิ้วเนี่ย เราจะใช้หลักเซนกับหลักนิ้วรวมกันนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งออกมาได้ที่ 45 เซน แล้วก็บวกจีบบวกเกตนะเข้าไป 6 เซนนะคะ เราก็ได้ที่ 51 เซน เราก็จะได้ความโค้งของสะโพกนะคะ แล้วก็จากนั้น เส้นตรงนี้มายังไงใช่ไหมคะ มันจะเป็นเส้นของตัวหลบชิ้นหน้านะคะ เราจะวัดเข้ามา วัดเข้าเท่าไหร่ อันนี้เราจะใช้อยู่ที่ 11 เซนนะคะ ไม่ได้รวมผ้าตะเข็บนะคะ เอาแค่โครงด้านใน หรือว่า แล้วแต่ความ ที่เรามองว่ามันสวยอะนะคะ อันนี้คือมันเป็นไซส์ใหญ่ มันจะต้องใช้ความกว้างพอประมาณ เพราะว่าตรงเนี้ย ตรงสอบกับตรงที่จะเป็นตัวป้ายเนี่ย เราจะต้องให้มันห่างกัน พอประมาณให้เราคือให้สายตาช่างมองว่ามันสวยอะนะคะ มันขยับได้อาจจะเป็น 12 เซน หรือ 10 เซน หรือ 9 เซนแล้วแต่หุ่นคนนะคะ อย่างคนตัวเล็กๆ ไซส์เล็กอ่ะ มันก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 7 เซนครึ่ง 8 เซน 9 เซน 10 เซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันต้องดูที่สะโพกคนใส่ แต่อันนี้คือสะโพก 44 ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็จะบวกตรงที่จากวัดจากสะโพกเข้ามาประมาณ 11 เซนนะคะ ตัดเจียนผ้าส่วนเกินทิ้งนะคะ เผื่อตะเข็บไว้เย็บเนี่ย เผื่อเท่าไหร่ก็ตามชอบนะคะ อยู่ที่ผ้า อันนี้เราเผื่อไม่ถึง 1 นิ้วนะคะ เพราะว่าผ้าค่อนข้างผืนเล็ก แล้วก็คนใส่สะโพกใหญ่นะคะ การเผื่อผ้าตะเข็บมันก็จะน้อยตาม คนที่มีสะโพกใหญ่ไม่สามารถที่จะมาสร้างตะเข็บหลังได้นะคะ เพราะว่าผ้าไม่พอ จากนั้นมาดูกันที่การสร้างเกล็ดทรงที่เคยมีเพื่อนคนหนึ่งถามเราเข้ามานานแล้วแหละ แต่เรายังไม่ได้มีเวลาตัดผ้าถุงก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ การหาเกล็ดหายังไงนะคะ เป็นคำถามที่ ถามมานานแล้ว การหาเกล็ดทรงเนี่ยของผ้าถุงเนี่ยหาง่ายมากนะคะ อันนี้บางทีชิ้นหลังเนี่ยเรายังไม่หาเลยก็ได้นะคะ เราจะไปสร้างชิ้นหน้าก่อนก็ได้ แต่ตัวนี้เราจะให้หลักการง่ายๆก็คือ วัดกึ่งกลางออกสองฝั่งก็ได้นะคะ ข้างละ ก็คือกึ่งกลางเนี่ยข้างละ10ข้างละ10รวมกันก็คือ20เซนแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือสำหรับคนหุ่นใหญ่ 20 เซน 21 เซนแล้วแต่นะคะ ตรงนี้เอามาจากไหนนะคะ 20 เซน 21 เซนนี่ก็คือเอามาจากความห่างของ ยอดอกนะคะ ตรงหน้าอกคนอ่ะ ความห่างของไซส์เล็กอ่ะอยู่ที่ 18 เซน 19 เซน ไซส์ใหญ่ก็อยู่ที่ 20 เซนประมาณนั้นนะคะ จากจุดหัวนมด้านหนึ่งไปหาด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าเราสร้างเกล็ดทรง 2 เกล็ดของชิ้นหลังมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ความห่างของเกล็ดทรงเนี่ยจะประมาณ 4 เซนนะคะ ความลึกประมาณ 14 เซน ถ้าสร้างเกล็ดเล็กคู่ก็จะอยู่ประมาณ 2 เซนคูณ 14 ความห่าง 4 เซน 2 เซนคูณ 14 ประมาณนี้นะคะ การวางเกล็ดทรงเนี่ยเราก็ดูตามความที่มันจะเป็นไปได้นะคะ บางทีมันก็ขยับได้นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องมาแบบเป๊ะๆนะคะ หรือถ้าเราจะสร้างเกล็ดเดียวเราก็แบ่งครึ่งผ้าได้เลยก็มีนะคะ แบ่งครึ่งสองฝั่ง จากกึ่งกลางหาความโค้งของด้านข้างเนี่ยเราก็สามารถแบ่งครึ่ง แล้วก็สร้างเกล็ดใหญ่ได้เลยความกว้าง3เซน ความลึก14เซนประมาณนั้นนะคะ หรืออาจจะใช้น้อยกว่า14ก็ได้นะคะ แล้วแต่คน แล้วแต่ว่าเราจะทำความสูงเอวสูงเอวต่ำอะไรประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้เราจะวาดให้ดูว่ามันสามารถทำได้ทั้งเกล็ดเดี่ยวแล้วก็เกล็ดคู่ เกล็ดคู่นี้ส่วนมากเราจะทำก็ต่อเมื่อ คนใส่มีสะโพกใหญ่เอวเล็กนะคะ สามารถใช้เกล็ดคู่ได้มันก็จะเก็บด้านหลังได้แนบสะโพกสวยกว่านะคะ แต่ถ้าคนใส่มีสะโพกเล็กแต่เอวหนา ควรจะใช้เกล็ดเดี่ยวนะคะ ชิ้นหลังมันจะทำให้เก็บผ้าน้อยลงนะคะ ถ้าเราต้องการเก็บผ้าส่วนเอวที่มันเหลือเยอะๆ เราก็ใช้เกล็ดคู่ประมาณนั้นนะคะ ส่วนความห่างตรงกลางเนี่ยนั่นแหละนะคะ มันเริ่มได้ตั้งแต่17เซน18เซน19เซน20เซนแล้วแต่นะคะ แล้วแต่หุ่นคนใส่ ถ้าหุ่นเล็กๆนั่นแหละ16เซนก็ยังมีนะคะ ความกว้างตรงกลาง รวมนะคะ วัดรวมแบบเนี้ยนะคะ มันแล้วแต่นะคะ ก็คือหลักๆ เอาสะโพกคนใส่เป็นหลักนะคะ การทำผ้าถุงก็คือชิ้นหลังนี่แหละ ให้มันได้สี่เหลี่ยมผืนผ้า สะโพกจริงบวกหลวม1นิ้ว ส่วนอันนี้เป็นผ้าชิ้นหน้าที่เหลือเราตัดออกจากชิ้นหลัง ผ้าไม่พอเราได้ต่อตรงกลาง เพราะว่ามันมีหน้าผ้ามีลายตรงนี้แค่เสี้ยวเดียวนะคะ เราต้องเอาตัวลายเนี่ยมาหลบไว้ในตัวหลบผ้าถุง เพราะอะไรนะคะ เพราะมันจัดยังไงมันก็ไม่สวยนะคะ มันจะทำให้ผ้าดูรกเกินไป แล้วก็มาจัดทรงผ้าชิ้นหน้าให้มันได้ขนาดความกว้างของผ้าชิ้นหลังที่เราตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงผ้าตัวหลบเนี่ยเราจะต้องให้มันมีความกว้างเท่ากับตรงนี้นะคะ ที่เราขีดไว้เนี่ย ตรงเนี้ย11เซนตรงเนี้ย11เซนที่ไม่รวมตะเข็บนะคะ ย้ำ แล้วเราก็เอาไปชิ้นหน้าที่เราวางได้ทรงเนี่ยไปรีดนะคะ รีดผ้าด้านในตัวเนี้ยตัวหลบข้างในให้มันเรียบ แล้วก็รีดด้านบนตรงนี้ให้มันเป็นสัน เพื่อที่เราจะเอามาทำการเย็บ ตรงนี้เย็บความลึกได้เท่าไหร่ เริ่มได้ตั้งแต่ 25 ถึง 28 เซน หรือใครจะใช้ลึกกว่านั้นก็ตามชอบนะคะ แต่เราแนะนำว่าไม่ควรลึกมาก เพราะมันจะทำให้เรานั่งยากเดินยาก บางคนอยากจะได้ลึกๆนะคะ ถ้าลึกมากผ้าอาจจะฉีกไปเลยก็ได้นะคะ จับลายให้ตรง แล้วก็ทำการเย็บ ตรงนี้เราจะวิ่งได้สักประมาณ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบอะไรก็ว่าไปนะคะถ้าเราจับลายตรงได้แล้วอันนี้เราจะวิ่งให้ดูแค่รอบเดียวนะคะ ออกมาให้ลายตรงกันตรงนี้ นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาผ้าชิ้นหน้า กับชิ้นหลังมาประกบกัน ตรงที่เราพับสันทบ ให้มันตรงกับ ตรงที่เราขีดไว้ อย่างนี้นะคะให้ตรงกัน บนล่าง สิ่งสำคัญที่สุดนะคะชายต้องเสมอกัน เกณฑ์ผ้าสำคัญมากสำหรับการทำผ้าถุง ถ้าเกณฑ์ผ้าไม่ได้ ผ้าถุงเราจะเบี้ยวนะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำผ้าถุงแบบ คนที่ไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นแพทเทิร์นไม่เป็นอะไรเลยก็สามารถทำได้ เป็นวิธีง่ายๆที่เราคิดขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็พอเราจับกัดเข็มหมุดได้แล้วนะคะติ๊ก ตำแหน่งความโค้งของสะโพกด้านข้างเพื่อที่เราจะไปสร้างเกจด้านหน้า อันนี้เกจด้านหลังยังไม่ต้องไปสนใจมันนะคะเราลองวาดให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถวาดได้แบบนี้วาดได้แบบนี้นะคะ เนี่ยถ้าเรา จะชัวร์ๆคือเราต้องมาสร้างเกจด้านหน้าก่อนก็คือเราได้โครงสะโพก เราก็มาวัด ตรงที่เราเย็บเนี่ยว่าฝั่งหนึ่งเท่าไหร่อีกฝั่งหนึ่งเท่ากันนะคะแล้วก็ติ๊ก เนี่ยตรงเนี้ยคือสำคัญนะคะการสร้างเกจ แล้วเราก็สร้างเกจที่1ความลึกเหมือนกันนะคะความห่างก็ประมาณ 1.5 เซนความลึก14 เซน ความห่างเกจที่2 4 เซน ความลึก14 เซนความกว้างก็ประมาณ 1.5 เซนนะคะบางทีอาจจะไม่ถึงนะคะการจับเกจ คู่มันจะจับเล็กๆนะคะไม่เยอะมาก แล้วก็มีเกจที่3นะคะ จากเส้นที่เราเย็บ วัดออกมา4 เซน ก็คือชิ้นหน้ามันจะมีอยู่3เกจรวมกับเกจตัว รวมกับไอ้ตรงที่เราเย็บตัวหลบมันก็จะมองเหมือนเป็น4เกจนะคะ ความลึกเหมือนกันนะคะ14 เซน เนี่ยเราก็จะได้ความกว้างของตรงเนี้ย นะคะ อันนี้คืออยู่ประมาณ20 เซนเห็นไหมคะ20 เซน21 เซนประมาณนั้น แล้วชิ้นหลังเนี่ยเราก็มาแบ่งครึ่งจากเกจกึ่งกลางได้นะคะ มันจะออกมาแบบไล่ๆกันเลยนะมันไม่แทบจะไม่แตกต่างบางคนอาจจะทำเกจชิ้นหน้าก่อนค่อยมาสร้างเกจชิ้นหลัง ถ้าเกิดว่าเราจะทำเกล็ดคู่เราก็ใช้ลำดับของเกล็ดชิ้นหน้านะวางมันก็จะชิ้นหน้าชิ้นหลังมันก็จะออกมาตรงกันนะคะ มันก็จะดูสวยงาม ในสายตา ช่างหรือว่าสายตาลูกค้า หรือบางคน ไม่ทำเกล็ดคู่ก็นั่นแหละนะคะแบ่งครึ่งผ้าด้านข้างกับตรงกลาง พับครึ่งแล้วก็เย็บเกล็ดได้เลยนะคะ เวลาความห่างของเกล็ดออกมามันก็จะได้ประมาณเดียวกันนะคะ ความห่างมันก็จะอยู่ประมาณชิ้นหน้า แล้วเราก็วัดสอบดูว่าเราได้ความ กว้างของขอบเอวที่ไม่รวมเกล็ดหรือยังนะคะเนี่ยวัดสอบ เช็คดูก่อนที่เราจะเย็บเกล็ดก็ได้นะคะ ออกมาได้ขนาดรอบเอว 45 เซนนะคะ ที่ไม่รวมเกล็ดนะคะ อันนี้คือตัวหลบตัวหลบนี่เหลือไม่เยอะเราก็มาสร้างเกล็ดทรงเหมือนกัน บางคนจะถามว่าสร้างทำไมทำไมต้องเย็บเกล็ด แล้วแต่นะคะไม่เย็บก็ได้เย็บก็ได้นะคะ ที่เราเย็บเพราะว่า เราต้องการให้เกล็ดทรงที่มันอยู่ผ้าตัวด้านใน มันโค้งเข้าไปกับพุงคนใส่นะคะมันก็จะดูไม่หลังไม่ไอเนี่ยนะคะแค่วางเกล็ดด้านในตัวหลบตรงเนี้ยวางยังไงนะคะ วางตรงไหนก็ได้ที่มันจะไม่ค้ำกันเวลาที่เรารีดนะคะ ไม่จำเป็นต้องว่า ความห่างต้องเท่านี้เท่านี้นะคะวางตรงไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าผ้าเหลือน้อยเราจะวางแบบ ฝั่งละเกล็ดก็ได้ถ้าผ้าเหลือเยอะเราก็วางเกล็ดคู่ประมาณนั้นนะคะ จากนั้นเราก็เอา เข็มหมุดกัดลายแล้วก็เย็บตามรอยที่เราขีดไว้ของชิ้นหลังนะคะ อันนี้เย็บให้ดูฝั่งเดียวนะคะ จากนั้นเราก็มาเริ่มจับเกล็ดส่งเนี่ยเกล็ดด้านหลังตรงเนี้ยเราจะจับแค่เกล็ดเดียวสองฝั่งนะคะ สามารถ พับครึ่งตะเข็บด้านข้างกับกึ่งกลางแล้วก็เย็บ ถ้าเราเย็บเกล็ดเดี่ยวเราก็จะใช้ความกว้างเกล็ดประมาณ3เซนนะคะความลึก14เซนเหมือนกัน เนี่ยส่วนมากด้านหลังอ่ะเราจะชอบใช้เกล็ดเดี่ยวนะคะเพราะว่าส่วนมากลูกค้าสะโพกจะใหญ่แล้วก็เอวก็จะหนากว่านะคะ ถ้าใครที่สะโพกคอดๆนะเราถึงจะใช้เกล็ดคู่ โดยการอ้างอิงจากเกล็ดด้านหน้านะคะ ถ้าเราทำ ด้านหลังเราวางไม่เป็นเราก็ ไปสร้างเกล็ดด้านหน้าก่อนแล้วเราค่อยมาจับเกล็ดด้านหลังได้นะคะ เหมือนกันวิธีเหมือนกัน พอเราตีเกล็ดแบบนี้เสร็จนะคะเราก็ต้องเอางานไปรีดเกล็ดโดยการปัดเกล็ดทรงเข้าหากลางตัว นะคะ เกล็ดหลังก็ปัดเข้าหากลางตัวเกล็ดหน้าก็ปัดเข้าหากลางตัวนะคะอันนี้เราจะไม่ได้สอนการโค้งการรีดอะไรนะคะเพราะว่าเราจะทำคลิปให้มันเร็วๆนิดนึง นี่เป็นแค่วิธีการตัวอย่างตัดผ้าถุงแบบง่ายๆไม่ได้ลงลึกรายละเอียดถึงขั้นแพทเทิร์นเหมือนที่คุณครูเขาสอนนะคะ ถ้าใครอยากจะแบบได้ข้อมูลพวกนั้นแบบ อันนี้ทำยังไงหุ่นแบบนี้ตัดยังไงอันนั้นต้องไปเรียนกับคุณครูนะคะ อันนี้คือแค่วิธีการตัดง่ายๆบ้านๆใส่ได้นะคะ พอเราเอาไปโพ้งรีมรีดเกรดอะไรมาเรียบร้อยเราก็จะมาทำการเข้าขอบ เย็บยึดตัวป้ายไม่ต้องดึงรั้งเขาขึ้นมานะคะได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้น ส่วนขอบนี้ก็ผ้าส่วนที่เราตัดทิ้งด้านบนนั่นแหละนะคะ และเราก็เอาไปพับรีด ความกว้างของขอบใช้ประมาณ3เซน 3.5 เซนประมาณนั้นนะคะความกว้างที่เรารีดเสร็จแล้วนะคะ เป็นขอบตรง ใช้วิธีการอัดผ้ากาว ทำขอบหรือบางคนอาจจะใช้เคมีก็ได้นะคะแต่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยใช้เคมีทำขอบผ้าถุงเพราะเรารู้สึกว่ามันแข็งเกินไปนะคะ เข้าขอบ เสร็จ ตัดผ้าส่วนเกินทิ้งนะคะ ราคางานตัดผ้าถุงแบบนี้ควรเริ่มได้ตั้งแต่เท่าไหร่ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ฝีมือช่าง อยู่ที่ช่างกับลูกค้าตกลงราคากัน การทำผ้าถุงความเร็วความช้าของแต่ละคนไม่เท่ากัน ทำการติดซิป ไอ้ตีนผีที่เราใช้ติดซิปจะเป็นตีนผีสำหรับการติดซิปซ่อนโดยตรงนะคะ แล้วก็ mark ตำแหน่งว่าลายมันอยู่ตรงไหน หรืออาจจะใช้เหล็กแหลมทิ่มทิ่มทิ่มแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเราไม่ใช้ไอ้ ตัวชอล์กขีด อีกฝั่งหนึ่งก็ เย็บเริ่มจากด้านล่างแล้วก็วางไอ้ที่เราทิ่มรูให้มันตรงกับรอยมานะคะ มันก็จะทำให้ลายผ้าตรงกันแค่นี้นะคะ ตีนผีนี้มีขายทั่วไปตามแอปขายของนะคะหาเลือกซื้อกันได้ ราคาก็ไปหาดูเอาตามหน้าร้าน เปลี่ยนตีนผี ธรรมดาเย็บยึด ซิป ตลอดแนว ราคาตัดผ้าถุงเนี่ยราคาตัดแบบไม่อัดกาวก็ต้องอีกราคาหนึ่งอัดกาวก็อีกราคาหนึ่งใส่ซับก็อีกราคาหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะเริ่มได้ตั้งแต่เท่าไหร่200 300 400 500 600 700 800นู่นแหละนะคะขึ้นไปได้ ตามความพอใจของคนเย็บ ลูกค้ารับได้ช่างรับได้ตกลงราคากันได้ก็คือจบนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่เขตที่ตัวเองอยู่ ถ้าอยู่บ้านนอกหน่อยทำแพงก็ นั่นแหละเขาก็รับราคาไม่ได้นะคะถ้าเราอยู่ในเมืองเราจะอัพเท่าไหร่ก็ได้นะคะถ้าฝีมือดีประมาณนั้นนะคะ พอเราติดซิปวนหัวเรียบร้อยเราก็มาทำการทับเส้นขอบ ถ้าเรารีดขอบมาได้ดี ได้สวยการทับเส้นขอบข้างในมันก็จะออกมาสวยนะคะ ขอบจะสวยไม่สวยอยู่ที่การรีดขอบ ย้ำนะคะว่าวิธีนี้เป็นแค่วิธีการทำงาน แบบง่ายๆไม่ได้สร้างแพทเทิร์น หลักการแพทเทิร์นก็เอามานิดหน่อยนะคะไม่ได้เยอะ เอาแค่พอประมาณนะคะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกแต่ตัดผ้าถุงออกมาเป็นผืนได้ลูกค้าใส่สวย ประมาณนี้นะคะ การบวกหลวมเนี่ยก็คือสะโพก สามารถบวกหลวมได้3เซน4เซนก็แล้วแต่ความชอบ พอเราเย็บขอบแล้วนะคะเราก็จะมาทำการสอยชายบางคนอาจจะสอยหรืออาจจะปล่อยดิบเลยก็ได้นะคะ อันนี้วิธีการสอยชายนี่ก็คิดเองเหมือนเดิมนะคะเราจะใช้จากเข็มเดี่ยวสอย แต่มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เป็นผ้าที่ มีใยแบบ ไอ้นี่นิดหนึ่งนะคะถ้าผ้าที่เนื้อแน่นๆใช้ไม่ได้นะคะ โดยการเปิดด้ายให้ห่างเย็บเว้นช่องประมาณ4ฝีเข็มนะคะแล้วก็จิกลง1จุด เว้น4ฝีเข็มก็จิกลง1จุดประมาณนี้นะคะวิ่งไปโดยรอบ เราก็จะได้การสอยชาย ที่แบบ รวดเร็วแล้วก็ทนทานกว่าการสอยมือนิดนึงนะคะก็ไม่เยอะนิดเดียว เนี่ยนะคะวิ่งความห่าง4ฝีเข็มแล้วก็จิกลงแต่มันจะมาขั้นตอนนี้ได้เราก็ต้องเอาชายไปรีดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ด้านนอกมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้จะจิกมากจิกน้อยก็อยู่ที่ฝีมือคนทำนะคะ ถ้าเราทำไม่เป็นเราก็อาจจะกินผ้าเยอะ ตัวหลบด้านในถ้ากลัวแลบก็สอยขึ้นเยอะๆนะคะชายผ้าถุงมันก็จะได้ไม่แลบ ลายตรงกันประมาณนี้นะคะ